สวัสดีครับพี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำครับ โอ้ยเมื่อคืนนี่ก็ฝนถล่มอีก เมื่อคืนนี่ก็ฝนถล่มอีกโอ้ย เอาขอบคุณพี่น้องครับ ช่องกานต์ชัย ลำเพลินพี่น้องครับเมื่อกี้แตนตอดโอ้ยมึงเนี่ย เละครับเละ มาเบิ่งกับเขาว
ไอ้ไพ่บอกว่า บอกว่าแกงเห็ดอ่ะ
กินแล้ว
กินอยู่สาย แม่สั่งให้หน่อยไปว่าแกงเห็ดมากินข้าว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะมากินข้าว
กินแล้วกินตามสั่งว่างหนึ่ง
มากินแกงเห็ดเดี๋ยวจะเห็ดไปกินได้มันมันมีไขมัน
จังหน่อยจังหน่อย จังหน่อย
จ้ะแม่เลยจงไว้ให้
จงไว้จังหน่อยเที่ยงเที่ยงสิกินโอ้ยอันนี้มันของแสบ
อันนี้มีไขมันบ่ให้กิน คุณสิใส่บ่ได้ ต้องรอตลอดกาล
นี่ก็บ่มีไขมัน
ประแดกเต็ม
เมืองอัน
กินได้
แตนตอดเคยเบิ่งนึง นั่งอยู่แตนตอดเห็นมั้นี่
อยู่ใส่อยู่ใต้ห้านน่ะ
อืมพี่น้องครับ
อืม เรื่องโซนแท้
ยาท่าบ่
ฮะ
ยามันท่า
เอายาเหลือง
อย่ามองกันแล้ว
นี่ป่ะ
กินก่อนกินก่อน
มันได้กินคำเดียว
นั่งบ่แม่นสิถือเลขคือลอตเตอรี่มันแตนตอดเลยมัน
เอาน้ำแข็งอะโปะไว้
โชคมัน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 
เอาน้ำแข็งโปะไว้ก่อน
ซื้ออัน สามสาม กับ กับหนึ่งสามมึง
หนึ่งสามหนึ่งสามเขาบ่อันบ่
ซื้อลอตเตอรี่ ฮะ
หนึ่งสามบ่อัน
บ่
มาได้อค่ะพี่น้องกินข้าวน้ำกันค่ะ
ครับ แม่บุญแกงเฮ็ดครับ
แกงเห็ดไส้บวบค่ะ
จักตักไว้ในเด้อเที่ยงเที่ยงสิกิน
จ้าจ้าจ้า
วันนี้สิซ้อมใส่ดนตรี
แม่หายาเหลืองเนี่ย มื่อนั้นตอดหลังแม่แม่พาบอยใช้ให้เขาได้กันใช้
เนี่ย มัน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 อยู่ทงหน้ามันเลยอัน
อืม
หลาย
แตนมันหลาย
น้ำหลาย
นี่ครับพี่น้องบรรยากาศดีดี
มื่อนั้นตอนหลังแม่ไอ้ไอ้สมกับแคนดี้ใส่ให้มันเหลือตนว่าสั่นเนี่ยค่ะ วันนี้แม่ภาพแล้วให้เลย
โอ้ย
ท้าซ้ำน่ะ
ขอบคุณครับ
เย็นเย็น มันสิปวดตุบๆปวดคันๆแม่น
แซ่บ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 ปวดปวดแซ่บแซ่บ
โอ้ว่าแพ้ว่าแพ้
แต่ว่าการใช้ถือไปก่อนเพราะมันแห้ง
ฮู้ บอบอบอเป็นหยัง
บ่แม่นท้าสองรอบสองรอบยังเสาลูกคอยมาคืนอ่าๆๆมันลอยเนาะ
เดี๋ยวจังยางมาท่ามันสิเสีย เอากิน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 
แม่ตักไว้ให้
ต้องอ่านซื้อลอตเตอรี่แล้วแตนตอด ต้องใช้สิถือเนาะ
อ๋อ โต้ไปมัน
ซื้ออันสามสามครับใบหนึ่งครับอัน อย่าง สามสามครับ หนึ่งสาม เอาเอากินกิน เอฟซีแม่บุญหลายเด้อในช่องผมนี่
เออขอบคุณค่ะ ที่เป็นกำลังแรงใจให้แม่เฮ็ดนี่แม่ก็หายเมียอีหลีครับแบบว่าเออเขายังมีความสำคัญยังเพิ่นยังเหลียวเห็นนะดีใจเด้
ครับ แมนแมน แมน
ถึงบ่มีหยังให้กันก็บ่เป็นหยังอะขอรู้จักอือไปใส่มาใส่แม่บุญโอ้ยแค่นั้นก็อุ้ยชื่นใจ
เป็นกำลังใจเนาะ
ขอบคุณค่ะ
อ่าอ่าเดี๋ยวสิไปหาวัดศิวดล
มากินแกงเห็ดเจ้าคุณน่ะน้องไปไปลูกสาวไปวัดนี้มาจับที่ยืนกันใช้
ตามไปหาวัด นั่งอยู่ดีๆกระแตนตอดพี่น้องเอ้ย
มันจะพาจะฟ้อง ปฏิโทษมาในด้านแล้วเจ้าแต่เมื่อวานจะมาใส่ป่วย
อ้าวคือด่ากันแล้ว
บ่ได้จังได
เอาอันนี้ทางนี้เฮ็ดหยังนี่
ฮะ ยังเข่าใจให้
ปีนะปีผู้ใดหน่อย
ปาด
นอนได้อยู่
เพิ่งกินข้าวเพิ่ง
คำนวณ
พี่น้องครับ คำนวณเลขครับไก่ไก่มือสิออกแล้ว โอ้ยศิวดล
โอ้ยมากินข้าววงนี่ติมานั่นนะ
อ๋อ
เปลืองข้าวมันมาแต่เช้ามาแต่เช้าอันอันในวันมาแต่เช้าฟ้ามาซ้อมแทนมากินข้าวอันนั้น
แมน ฮะ โอ้ยพามากินข้าวติ
อืมถามมากินข้าว
โอ้ยนึกว่ามาหยังมาแต่เช้าฝากมากินข้าว อันอันท้ายให้ข่อยได้นี่ นี่ครับพี่น้อง หลังจาก หลังจากซื้ออันเลขมึงนึงแตนตอดเสย
เลขตัวใดก่อน
ซื้อหนึ่งสามกับสามสาม อย่างละใบเมื่อกี้แตนตอดครับบ่แม่นเลขแตนตัวใดฮึ
เตะแตนกับแตดเดี๋ย
โอ้ยแปด
แตดไม่แปดแหมแปด
แตน <laughs> แตนกับแปดแปดแอด
เออ จักโตปะเนี่ย
ตัวหนึ่งแปดหนึ่ง
นั่นแปดหนึ่ง
เอา อีหลีได้เนาะ
เอ้ยหลี
เพชรเวียกมีบ่พ่อค้า
เอาแล้ว
เมื่อไหร่ครับแปดหนึ่งนี่ครับ
หา หาแดกดากเอ้ย
เอาฮอดอยู่บ้าน
โอ้อันมาแต่เช้านี่มากินข้าววงว่าซั่นติ
เออบ่เปลืองเขาวง
มาเปลืองข้าวโอ้
ตั้งใจมาซ้อมรำเห็นบ่นี่กระดาษนี่เห็นบ่นี่
เนี่ยเกาะก่อนลำมันว่าจังได๋ก็นางเอ้ยนะ
เอามื้อนี้
อิหยัง
ว่าสิมาสอนแล้วแต่เช้าติมื้อนี้เขาเอามื้อนี้เขาอั่นเขาอั่นให้พักเด้ให้เขาหยุดเด้มื้อนี้ติ
เอาอาจารย์หวัง มาบ่ล่ะ สลิปตนครับ
เขาหยุดเด้มื้อนี้เจ้า
ครับ
พระเอกเงินล้านกินข้าวครับ พระเอกเงินล้านนี่ติดนี่ครับเป็นล้านครับ
มา มามาเด้อครับต้นน้ำปลาแดก
ป้าป้าไปใส่ป้าป้า
ป๊าป๊านอนบ่ตื่น
ป้าป้าคิดหนักหลาย โอ้ป้าป้าบดเราหลายเนาะปีนี้เนาะ เอา
เอาตัวเด่นเนาะ
เอามาหันมาได้ซ่อมบ่ครับทุกคนนะ
เอา
บ่ได้ซ่อมบ่
มาซ้อมให้ดิ
โอ้แปดแตนกับแปด
เอาเที่ยงของซ่อมมาแล้ว
แตนกับแปด แตนกับแปดตัวหนึ่งหนึ่งแปด แปดมันสิหอยมาอีกดอก มันจะออก เก้าแปดหนึ่ง สามแปดหนึ่งซะ
เข้าซื้อซื้อตัวใดก็บ่ใกล้เคียงจักเทื่อ แต่บ่ซื้อบ่ซื้อก็เลยบ่อยากแปลฮอดเลขเลย
ซื้อแต่ลอตเตอรี่แล้วเดี๋ยวนี้บ่ซื้อดอกใต้ดินข้าง
เนาะ เขาทักมาแล้วเศร้า
ครับ ข้าเป็นหนี้คน
พรุ่งนี้มีส่งยอด
บ่รู้เรื่องนำเด้อ เราไม่รู้จักกัน
ยอดอีหยังยอดอัน
เหี่ยวบักพร้าวอ่อน
หาเราเก่าแก่
โอ้
วัด
หมวดต้นงัว <laughs>
ของเราอะ
ตาตูบตาโปบ่ตื่นมามื้อใดก็ได้ข้อยจักจั่งใดดอก
เมื่อคืนนี่แหมกำลังสิต้มมาม่า
ไปบีบปลาสามชั้นอยู่
ศิวดล
ฮะ
กำลังสิต้มมาม่า
อ่า
ใส่น้ำแล้วเด้อสองห่อเนาะ มาม่าสองห่อ
เป็นยังบัดนี้
ตอกไข่ใส่
อ่า
แม่มึงเอ้ย
เป็นยัง
ไข่เน่า
โอ้ยสมองเข้าไปในห้องมีกลิ่น
เหม็นเหม็น
ข้อยว่าอยู่
<laughs>
ว่ามันเจ้าขี้ใส่บ่อน
กูละบ่ กูละบ่ ป๊าดเหม็นอีหลีจนหืนแหม
เหี้ยนะมื้อเรากินข้าวอยู่บัดนี้ว่า
อาแดกดาวโอ๊ย
อีหลี
แซ่บบ่
คำเดียวพอ
แกงเห็ดบ่
ก็สิ
อืม
อันที่เราเว้านี่คือประหยัดเข้าวงไปอีกหลายเติบ
บ่บ่มันเป็นเงียนกินให้เรากินซะอย่าเว้าเถาะ
เออเออ
อืมแกงมาแล้วจ้า
บ่หมายถึงว่าคันเราเซากินน่ะถ้าเจ้าเซากินมันสิเป็นเงียนกินนี่นะ
โอ้ยอยากได้อันอยากได้สี่ห้าเด้เนาะจักสิบใบเนาะมีบ่ สี่ห้าจั่งซี้
สี่ห้า
แต่ว่าใบละสามร้อยบ่ซื้อเดะแจ้งตำรวจจับพร้อม
มันหายากครับมันอันว่าอันว่าสร้างแต่เนิ่นๆน่ะมันหายาก
ก็
เอา
ตำรวจจับของเลย
ข้อย
ฝันเห็นพี่พรอยู่ดีๆบ่เคยฝันจักเทื่ออายุเลาเท่าใด
พี่บ่รู้ว่ามันสิเป็นเลขดังเดะมันดังญ้อนหยัง
สี่ห้า
ในประเด็นถามพี่บัตรให้เราสร้างให้
พี่พี่พรบ่ อีหลีน่ะ
สี่ห้าหรือสี่หก
สร้างหยัง
งวดใดงวดหน้างวดหน้า
โอ้งวดหน้าก็เซาตามมันแหละตามมาสี่งวดแล้วบ่ถูกเทื่ออายุวันเกิดเจ้าของมัน
แต่มันเป็นเลขดังครับ
งวดสิ
ตั้งแต่วันเกิดพู้นน่ะ
งวดสิเศร้านั่นล่ะข้อยว่าอีหลี
<laughs> อีหลีถ้างวดเซานี่พ่อบอก
โอ้ข้อยฝันเห็นฝันเห็นฝันเห็นพี่พร
บ่แม่นล่ะเธอเห็นเลาเทื่อแรก
อยู่ดี
ชุดละสามร้อย
มื้อวานแล้วเธอก็เลยรู้จัก
ใบหนึ่งน่ะ
ฝันเห็นหน้าตั้งแต่เพลงเก่าๆพู้นแหม
ชุดหนึ่งไหมครับสองใบไหม
สามร้อย
ตั้งแต่ปีแรกที่ข้อยมาอยู่พู้นฝันเห็นหน้านั้นบ่เป็นบ่หน้านี้
ชุดละสาม เอามามีบ่
อัน
บ่ฝัน
จักนานแล้วเหรอนี่นาสามบ่นี่
ผมก็ต้องได้ไปซื้อเขาอีกแล้ว
โอ้ยบ่เอาดอกซั้น
บ่ฮู้ว่ามันจะเหลือบ่เหลือนะมันบ่รับประกัน
โอ้บ่เอาดอก
บ่บ่มันบ่คือดอกน้อง
ได้ใบเดียวนี่ล่ะ
เอาแต่หนึ่งแปดพี่ไอ้คือแล้ว
แล้วสี่สี่หนึ่งนั่นซื้อให้หน่อย
นั่น
นั่น
อีหลี
<coughs> ผู้ใดประท้วง
ข้อย
เดี๋ยวไปเห็นพอดีซั้นดอก
ข้อยจ้องอยู่เดะสี่สี่หนึ่งน่ะคือคือ
นี่เลยครับ
บ่ข้อยบอกเพิ่นข้อยว่าข้อยสิซื้อ
ลองซื้อเบิ่งโบ้ เอ้า ลองแบ่งกันเราผู้ละใบมา
มันห้าใบ
ข้อยเอาสอง วัดเอาสอง เจ้าเอาหนึ่ง โอ้มันสิหลายโพดบ่เอาดอก
เอา
บ่ข้อยย้านข้อยเซาเด็กเซาลำมันรวยแล้ว
สี่หนึ่งนี่มันก็เป็นออกเลขอิหยัง
โอ้ ซำพ้อมาแต่เช้าเนาะพี่น้อง
โอ๊ยเว้าบ่ความจบความปาก
อ่าฮ่า
ความปากเล็กน้อยข้อยไปซื้อเห็ดอยู่ตลาดโลตัสได้ไหมเพิ่นแกงจ้างแม่ครัวแกงก็สามร้อยแพงกว่าขายแนวกินอยู่นี่อีกจ้างเพิ่นแกงนี่นี่บ่ได้ธรรมดาเดะ
คือเฮ็ดหม้อบักใหญ่พู้น
อยู่ไส
ในครัวนั่นแหล้ว
เอ้าบ่บอก
ข้อยไปถ่ายมาแล้วนี่แหม
ติเอ้าบ่บอกข้อย
โอ้คักเนาะสู
<laughs> โป๊ะอ้ายเนาะ
ตัวกับตัวบ่คือเว้าปานคนเป็นคนตื่นเช้าตื่นดึกไปตลาดตะลียามมื้อเช้าเนาะ
<laughs>
ตัวบ่บังผมเนาะพี่น้องเอ้ย
เอาอันเราสิไปงานมื้อใดนี่ บ่เราสิไปงานเข็ม
สาม
อยู่ศาลาใด
ฮะ
งานที่อ้ายเข็มอะ
เอา
อะไรอะไรนะอ่าฮ่า
ยินดอกค่ะคันเว้าเรื่องนี้
เอา
เอ้าเลาคือบ่มาจักเทื่อโทรไปนำเลาแหน่
โทรแล้ว
เลาเฮ็ดหยัง โอ้ เซ็ตผม
เออ
โอ้
โธ่
เสร็จผมเสร็จผมประมาณชั่วโมงครึ่ง
คันนอนในห้องคันนอนห้องน้ำเล่านั่นสิบ่แบบว่ายามมื้อเช้าสิบ่ได้เสียงดังปะโถเงี้ยเงี้ยดูว่าไสใหม่พุ่นแหล้ว
ดีแล้ว ดีแล้วที่เราอยู่ผู้เดียวนั่นเอาขอบคุณพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับ ช่องกานต์ชัย ลำเพลินเมื่อคืนนี่อันปูอิหยังก็เบิ่งคลิปเบิ่งคลิปอัน เพิ่นส่งเพิ่นส่ง
อ๋อ
ศูนย์สี่ห้าน่ะแหมศูนย์ห้าสี่น่ะแหมปู่พญานาคน่ะแหม
มันบ่ออกดอก มันออกมาโลด
มันดังครับอยู่ในตลาด
ดัง
มัน
คันดังๆบ่นั่นเอาอีกแล้วครับพี่น้อง
ซื่อๆเด้อสิหาว่า ตัวแดงจึ่งครึ่ง
อืม
เอามานั่งอยู่นี่สิเบิดแล้วสิเดี๋ยวนี้ป้า
นี่จงจงให้หยังนี่จงให้
ใกล้แล้ว
เนาะจ่มเฮ็ดหยังวะ
หยังนี่
อืมอันผู้ขายก็ขายดีดีเลย
เออมานั่งอยู่นี่ได้ขายดีเนาะ
เออ
ไอ้โจมาเหมาใครแล้วเนาะ
บ่ต้องฮอดโจดอก ยามมื้อเช้าเสียงบ่ออกยายเต้ยอิหยังเขา
มันเป็นเลขดังดังแรงกันเลยสี่ห้าสี่
มันบอกหรอก
ห้าศูนย์แปด ศูนย์แปดมันเป็นไปบ่ได้นะ
โอ๊ยเป็นไปได้หมดหั่นล่ะ
ผมว่าหมุน มันจะเอาไปเป็นเลขหมุนเชื่อผมโลดแต่ว่าออกสองตัวน่ะบ่ออกแน่นอน
ฮะ
มันสิออกสามตัว
มันเป็นเลขหมุนหมุนหมุนข้างหน้าข้างหลัง เลขพี่ก็สิหมุนเด้
บ่หมุน มันสิออกตรงตรงเลย
แม่นบ่
เด้อ
เอา
พนันกันบ่
ลองเบิ่งเอา
อันบ่ออกเด้โอเค
เอาขอบคุณครับ
ย้านเด้ ย้านตีว่า
ญาติ ว่าเอื้อยนี่เฒ่า
บอกไปว่าฮักเรา
นี่แหละ
เอาพี่น้องพอกันคลิปหน้าเด้อนะครับผม ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับหวัดดีครับ
วันนี้ขึ้นหน่อย